เครื่องประดับในงานเนี่ยก็คือมีคุณค่าทรงคุณค่ามากๆ แล้วพอเราได้ใส่สวมใส่กับตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ยิ่งรู้สึกว่าทำให้เราอะรู้สึกมั่นใจมากขึ้นแล้วแบบเป็นตัวของตัวเองมีเอกลักษณ์มากขึ้นค่ะ
อย่างยาก็ต้องเลือกชิ้นไหนเป็นแบบว่าต้องมีติดตัวสักหนึ่งชิ้น
ต้องมีติดตัวแบบสิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับยะในแบบเครื่องประดับเลยก็คือต่างหูค่ะเพราะรู้สึกว่าต่างหูอยู่ใกล้หน้าเรามากที่สุด แล้วพอเราได้เครื่องประดับมาอยู่ที่ใกล้หน้าอย่างเงี้ยมันยิ่งทำให้เรารู้สึกว่าวันนั้นลุคเราดูแบบเต็มขึ้นแบบเราอยากได้ลุคไปในทางไหนเราก็เลือกเครื่องประดับให้มันเหมาะกับเราอย่างเงี้ย
ก็คือวันไหนรีบๆก็คือขอแค่ต่างหูจบ
ขอแค่ต่างหูจบได้เลย
เมื่อกี้มีแอบเล็งไว้แล้วไหมว่าแบบชอบอันไหนเป็นพิเศษอะไรอย่างนี้
เล็งหลายอันอยู่ค่ะ
เออ
หลายอันอยู
แล้วถ้าเลือกได้ชิ้นหนึ่งแบบเล็งชิ้นนะคะ
่ ถ้าเลือกได้ชิ้นหนึ่งใช่ไหม ก็ต้องเป็นคู่นี้แล้วล่ะค่ะ
อ่า
ก็ต้องเป็นคู่นี้ที่เป็นคอลเลกชันใหม่ล่าสุด
ขอกลับบ้านไปเลย
ขอกลับบ้านเลยเหรอ
แล้วถ้าต้องเลือกให้คนพิเศษ
ว้าย
คุณแม่อะไรอย่างนี้
ว้ายอ๋ออ๋อโอเค ถ้าให้เลือกมอบให้กับคนพิเศษใช่ไหมคะ ใกล้จะถึงวันแม่แล้ว นี่ไงใกล้จะถึงสิงหาคมแล้ว ก็ต้องเลือกให้กับคุณแม่เป็นของขวัญของคุณแม่ก็ได้ค่ะ แล้วคุณแม่จะให้ของขวัญอะไรแล้วนะ
น่า ขอคุณแม่ก่อนแล้ว
<laughs> ขอแล้วหนึ่ง หรือจะมีใครให้เราไหมนะ
นั่น
อ่า
อ่ะย่าค่ะช่วง
จะอนุรักษ์แฟนหรือเปล่านะ
ว้าย หยุดหยุดหยุดค่ะหยุด
ของขวัญวันแม่ปีนี้หรือเปล่า
นี่ไงไม้นี้เลยที่ซ้ำหนู ไม่เขียวๆนี้แหละ
ย่าค่ะช่วงนี้ออกงานเยอะมากเลยบอกความรู้สึกยังไงบ้างที่แบบว่าเราแบบมีออกงานตลอดเวลาแล้วแฟนคลับก็ตามให้กำลังใจตลอดเลย
ขนลุกไปหมดค่ะ รู้สึกดีใจค่ะ ก็ตั้งแต่ละครจบไปแบบขวัญฤทัยอะไรเงี้ยกระแสตอบรับกลับมาดีมาก แล้วก็มีงานติดต่อเข้ามาแบบเยอะขึ้นอะไรเงี้ยดีใจขอบคุณลูกค้าทุกท่านมากเลยค่ะ จ้างได้อีกนะคะ ช่วงนี้ยังว่างอยู่ จ้างได้อีกเรื่อยๆ เดี๋ยวจะหาคิวให้ได้เลยค่ะ
ตัวแม่แล้ว
ขายของปะ
ที่สุดเรามองโอกาสการทำงานตอนนี้ยังไงบ้างแบบมันมีเข้ามาเรื่อยๆไม่หยุดไม่หย่อนเลย
คือเราอะก็รู้สึกว่าเราเป็นนักแสดงคนหนึ่งที่แบบตั้งใจทำงานของเราทำหน้าที่ของเราอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าเหมือนวันนี้เรามีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบแบบมากยิ่งขึ้น มีคนที่เขารักเรามากขึ้น รู้จักเรามากขึ้น เหมือนแต่ก่อนเราจะเป็นคนที่ชิลมาก ออกจากบ้านอะไรเงี้ยก็รองเท้าแตะเสื้อยืดได้เลย แต่ตอนเนี้ย มันไม่ได้แล้ว
ต้องคีปลุกแล้ว
แบบ ต้องไม่ได้เชิงแบบคีปลุคขนาดนั้น แต่เหมือนพอเราออกไปก็จะมีคนเขาแบบอยากถ่ายรูปกับเราดีใจที่เจอเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากให้เขาได้รูปกลับไปสวยๆ
ทีนี้พองานมันมีติดต่อเข้ามาเยอะเราต้องมีแบบแนวทางการรับงานยังไงไหมคะแบบว่าบทไหนหรืออะไรยังไง
ส่วนมากคุณแม่ค่ะ จะเป็นคนที่แบบดีลงานให้โดยตรง เพราะว่าเราทำงานกันแบบระบบครอบครัวมาก ตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณแม่ก็จะสแกนมาให้หนูระดับหนึ่งแล้ว พอมาถึงหนูเนี่ยหนูก็จะมั่นใจแล้วว่าคุณแม่เลือกงานมาให้แล้วระดับหนึ่ง
ก็ถือว่าคุณแม่เป็นผู้จัดการส่วนตัวเราเอง
ใช่ คุณแม่ดูแลตั้งแต่ตอนอายุ 13 เข้าวงการแรกๆอะค่ะจนถึงทุกวันนี้แบบ 24 แล้วก็ยังเป็นคุณแม่ที่รับงานให้อยู่ค่ะ
แล้วถ้าแบบส่วนตัวยะอยากเล่นแนวไหนอีกไหมแบบเราเล่นมาหลายแนวมากๆแล้วอะ แนวผีแนวอะไรเล่นมาหมดแล้วอะ
อย่างบทมิ้นท์อะไร
อยากเห็นหนูแนวไหนอ่ะ
อยากเห็นเธอแบบมีแฟน love อย่างเงี้ย
ว้าย
โรแมนติก
อยากเห็นจริงๆหรือเปล่าแบบของจริงๆหรือเปล่า ถ้าส่วนตัวหนูอ่ะพูดจริงๆเลยนะนี่ก็อยากเล่นแนวแบบโรแมนติกเหมือนกันเพราะว่าเหมือนเรายังไม่เคยเล่นบทที่แบบโรแมนติกน่ารักมากๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าขวัญฤทัยอ่ะคนจะได้แบบเริ่มเห็นมากขึ้นแล้วเราก็รู้สึกว่า แกเราก็หวานได้ เราก็แบบเราก็มีมุม เออเรา love scene ได้เราก็เขินได้อยู่นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ได้สายห้าวอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่หนูอาจจะหวานขนาดนี
อ่า
้
แล้วหาแล้วทีนี้พอเรามีชื่อเสียงเยอะขึ้นแน่นอนว่าอีกมุมหนึ่งมันต้องมีแบบคำวิจารณ์ดราม่าอะไรเข้ามาเรามีแนวทางการรับมือยังไงบ้าง
หวานมาก คือมันมีอยู่แล้วแน่นอนเลยค่ะเพราะว่าเหมือนมีคนรักเราก็ต้องแบบว่ามีคนไม่ชอบเรา มันเป็นเรื่องธรรมดาแล้วก็ตอนที่หนูแบบเล่นมาผลงานแต่ละเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเราก็ได้รับ feedback มาทั้งสองเขาเรียกว่าอะไรสองทางอยู่แล้วมีทั้งบวกและลบอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนที่เล่นขวัญฤทัยก็โดนเหมือนกันโดนว่าแบบไม่สวยเลยแบบนางเอกไม่สวยไม่เหมาะกับการเป็นนางเอกแบบหน้าแบบว่าแบบดูไม่ถึงนางเอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งตอนนั้นเราก็แบบยอมรับตรงๆว่าเราก็รู้สึกว่าแบบน้อยใจมากเพราะว่าเราตั้งใจทำงานของเราแบบทำหน้าที่ของเราแต่ว่ากลายเป็นว่าคนไปโฟกัสเราที่แบบเรื่องอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วด้วยความที่บท character เนี้ยมันเป็น character ที่เราไม่สามารถแต่งตัวแบบสวยได้แบบเยอะมากๆติดขนตาอะไรเงี้ยมันทำไม่ได้ ก็เลยแบบน้อยใจแต่ตอนเนี้ยทำใจได้แล้วทำใจได้แล้วแต่ก็ไม่อยากให้มันมีเนอะก็รู้สึกว่าแบบเอออยากให้โฟกัสที่การทำงานมากกว่าค่ะ
แล้วแบบว่าเรามีวิธีการที่แบบจัดการความคิดแบบที่เรานอยมากยังไงบ้าง
ก้าวข้ามอะไรยังไงบ้าง
เหมือนช่วงที่ผ่านมาที่เราก้าวข้ามไปได้ก็คือกำลังใจจากคนรอบข้างเลยค่ะแบบจากคุณแม่จากพี่ๆจากคนรอบตัวที่ทำงานด้วยกันกับเราอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็เหมือนมา cheer up เราแล้วก็บอกว่าแบบเนี่ยยาดาต้องดูนะว่ามันมีกระแสที่ดีด้วยแบบคนชื่นชมเราก็เยอะแต่คนที่กระแสวิพากษ์วิจารณ์มันเป็นแค่ส่วนหนึ่งเล็กๆเท่านั้นเองอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลือกมองในสิ่งที่ดีดีกว่า
อย่างด้อมเรากระต่ายขาวก็โตขึ้นเรื่อยๆเนาะ
<laughs> ใช่ค่ะ
พูดถึงแฟนคลับหน่อยเขาแบบให้กำลังใจเรายังไงบ้าง
คือด้อมกระต่ายขาวเนี่ยเพิ่งมีขึ้นมาแบบจริงๆจังๆก็หลังจากเรื่องขวัญฤทัยนี้เองค่ะเพราะว่าเหมือนคนเพิ่งจะเห็นหนูในโหมดแบบสดใสน่ารักก่อนหน้านี้มันคือเป็นโหมดแบบอีมิงร่างทรงเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเพิ่งมีเกิดขึ้นแล้วหนูก็รู้สึกว่าเพิ่งเข้าใจคำว่าแบบคนที่เขารักเราโดยที่ไม่มีแบบเงื่อนไขหรือไม่มีข้อแม้ก็คือแบบจากแฟนคลับจริงๆอะไรเงี้ยก็ต้องขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนมากๆเลยค่ะที่แบบ support เราแล้วก็ให้กำลังใจเราตลอดเลยแล้วก็อยากจะดูแล take care ทุกคนให้ดีแบบนี้ไปเรื่อยๆจะเป็นเสียงหัวเราะนะคะแล้วก็จะเป็นความแบบสดใสให้ทุกคนได้แบบมีความสดใส มีสิ่งดีๆที่มันเกิดขึ้นในชีวิตทุกคนแบบเห็นเราแล้วยิ้มได้อะไรเงี้ยเราก็ happy แล้วค่ะ
อย่างนอกจากเรื่องงานแสดงเห็นแบบยะชอบแบบเต้นชอบร้องเพลงอะไรอย่างนี้จะมีงานแนวนี้ด้วยไหมคะ
อ่า
ไม่เห็นมาจากไหนคะ
เมื่อคืนเลยไลฟ์
แหม
ว้ายแฟนคลับสุดๆ FC
สู้กันกับไมกี้มาก
สุด
เมื่อคืนล่าสุด
เลย
ๆใช่ไหม
ไมกี้เขาไปเต้นเพลงของไอ้
อ่าเขาไปเจอตัวจริงมา
ลำไยอ่ะ
ยายแลมเหรอ
ใช
มันตรงไม่ตรงอ่ย่างเงี้ย
อ๋อ มันซ่อมมันซ่อมมันจะแบบ
เออ เราอยากจะแข่งกับเขาไหมหรือว่ายัง
อ๋อ
สู้กับเขาไหม
ไง
เราก็สู้ตลอดจริงๆเราทำก่อนไมกี้นะ
อ่า
example ได้ไหมคะ
ไปย้อนดูได้นะคะเลยเหรอ ไปดูได้ใน TikTok ยาด้าค่ะ
อืม
<laughs> เต้นเยอะมากเพราะว่าหนูเป็น FC พี่ลำไยไหทองคำหนูแบบตามเต้นตามเก็บเขาทุกคอนเทนต์ไมกี้อะตามทีหลังหนูค่ะ
นะอันนี้คือขิงว่า
ก๊อปปี้เรา
ไม่ได้ขิงแต่แบบก็เขามาทีหลังเราจริงๆอืม
โอเคไม่เขียวที่สัมภาษณ์ตอนนี้เรื่องขออนุญาตแม่มีแฟนตอนนี้แม่อนุญาตหรือยังคะ
ฮะ คือแม่อะเขาอนุญาตตั้งนานแล้วแบบหมายถึงว่า แม่อะเขาก็แบบไม่ได้ปิดกั้นเราเหมือนแบบเขาก็แบบเปิดใจให้เราแบบได้มีคนเข้ามาบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็ไม่ค่อยมีนะ
เรางานเยอะไง
หรือเปล่า หรืออาจจะมี
ค่ะ จริง
อักษรย่ออย่างเงี้ย
คือคนรอบตัวอ่ะก่อนเดียว คือคนรอบตัวเราอ่ะแบบพวกแบบพี่ๆช่างแต่งหน้าทำผมสไตลิสต์ส่วนตัวอะไรเงี้ยก็จะบอกว่ายะนี่แกกดดูเป็นไหมว่าใน DM มันมีช่อง request นะแกได้เข้าไปดูบ้างหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วนี่ก็บอกว่ากดไม่เป็นทำไม่เป็น
แล้วตอนนี้เป็นหรือยังคะ
ยังค่ะก็คือยังไม่ได้เปิดดู
เอาจริงพี่ยะแบบมีสเปคในใจไหม
สเปคในใจ
แบบสามแบบ สาม choice อย่างเงี้ย
อ่าชอบคนน่ารัก
น่ารัก
ใช่ชอบคนที่แบบอยู่ด้วยแล้วทำให้เราแบบยิ้มได้ง่ายๆอะไรเงี้ย
ไมกี้ ไมกี้
ไมกี้เขาขายขำเป็น feel แบบอยู่ด้วยแล้วตลก
แล้วแบบว่าเออสักวันหนึ่งที่แบบเกิดมีแฟนขึ้นมาจริงๆอะไรเงี้ยไปเดทด้วยกันเรามีแบบสามสิ่งไหมที่เราอยากจะทำร่วมกับแฟนอะไรเงี้ยทั้งที่เราไม่เคยมีแฟน
อ่า อ่า เออไม่ได้คิดไว้เลยว่าถ้าเกิดมีแฟนแบบสามอย่างที่จะทำจริงๆทำอะไรก็ได้ขอแค่ได้อยู่ด้วยกันก็พอ ค่ะ
โอเคอ่ะสุดท้ายยาฝากผลงานหน่อยเร็ว
ฝากผลงานเลยค่ะเขินนะ
เอาฝากผลงานก่อน
ฝากผลงานค่ะก็ฝากโปรเจกต์ดวงใจเทวพรหมเพราะว่ายังไม่จบนะคะ ตอนนี้ก็คือใจพิสุทธิ์อยู่ แล้วก็จะต่อด้วยดุจอัปสรพรชีวันซึ่งยดากับไมกี้ก็ยังไปในทุกๆตอน แล้วก็ฉากสำคัญของพวกเราสองคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรียกว่าบทสรุปละกันก็จะอยู่ที่ตอนสุดท้ายก็คือพรชีวัน ก็ฝากทุกคนด้วยละกันค่ะ แล้วก็ติดแฮชแท็กกันเยอะๆด้วยนะคะ แล้วก็ฝากผลงานยดาอีกเรื่องหนึ่งด้วยค่ะ ก็ 18 กรกฎาคมนี้จะได้ดู Netflix เรื่องหนึ่งค่ะ ชื่อเรื่องว่าสืบสันดานค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะยา
โอเคโอเคค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ดาขอบคุณค่ะ
ะเก็บ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ